เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ตอนสุดท้ายมันลงไปคอตายหมดเลยนะเก่ง
จะรออะไรกันล่ะ
อะไรวะ
ไปกันเลยสิวะ
จริงมันตายหมดเลยตอนสุดท้าย ไปเที่ยวเกิดใกล้ใครวะนะ
ท็อปมึงทำไมเอาด่านนี้มาวะ
ไม่รู้กูกูมีเยอะเฉย
เดี๋ยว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 
ฮิวบิลลี่เหรอ
อยู่อยู่ใกล้กูเลยวะเดี๋ยวนะ ไม่รู้ไม่รู้
กูรู้แค่ว่ามันมีเลื่อยเอ้ยมันมันล้อมันมีเสียงอะน่าจะเป็น Hillbilly แน่เลย
จะมาอยู่ใกล้กูเมื่อกี้
ใช่กูเห็นใครไม่รู้ปั่นอยู่คนเดียว
ใกล้มาก ใกล้จัดจัด ใกล้จัดจัดกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วมันมาอยู่ทางน้ำอยู่ทางน้ำ
ตัวอะไร Hillbilly ปะ
ฮิวเบลลี่ฮิวเบลลี่อยู่ทางน้ำ
ไอ้ภูมิมาแล้วนะ
ที่อยู่แถวบ้านเล็ก
น้
ไม่เห็นกูไม่เห็นกู
ำเอ้ย
เอาภูมิเลยเอาภูมิเลย ทำผมอย่าทำผมเอาภูมิทำอะไรเอาภูมิก่อน
เฮ้ยภูมิกูปั่นอยู่เครื่องเดิมนะถ้ามึงรอดมึงก็มาแล้วกัน
วิ่งละโว้ย โอ้ยจานนี้ลื่นว่ะ
เออ
แต่หมอกหนามากเลยนะ
สวย ขอเจ็ด
มองหนาจัดอะ
เจ็ดสิบสองเครื่อง
เอ้ยหลุดปะเนี่ย
นี่กู ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
ต่อเลยมันตามอยู่มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
หลุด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  หลุดหลุด
มันวิ่งเนี่ยเห็นว่าท็อปมึงเห็นใช่มึงเห็นใช่ไหม
กูเห็นมันติดต้นไม้อะ
ติดวะนะ
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
เออไม่ติดจริง
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเดี๋ยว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 
วิ่ง
แม่นบั๊กแม่นบั๊ก
ใช่วิ่ง
บ้าเยอะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบั๊กมันบั๊กเน็ตเน็ตเน็ตมันไม่ดีเหี้ยเน็ตมันบิง กูเห็นมันบิงเลยเมื่อกี้
ลองมัน
แค่สิบเก้าเอง
ลองมันวาร์ปนะ
เออไอสัตว์แม่งวาร์ปแม่งวาร์ป
เฮ้ยลองตาม
มันมา
วาร์ปมาลงสอง
ให้ทีนึงด
อาจารย์ไอ้สัส
ิ
กูเห็นมันบิงเลยเมื่อกี้
หัวแตกไปดีครับ
เฮ้ยเราจริงมากวะ แดดเรียบร้อย
สวยยาวๆไป
เออ
เอาไว้สัตว์
ตัวอะไรวะ
ฮิวบิลลี่ไง
ฮิวบิลลี่ คุยตั้งนานครับเพื่อน มีบ้านเล็กบ้านเดิมปะ
มันเห็นใครไม่รู้อ่ะมันตรงที่ปั่นไฟเสร็จเมื่อกี้
กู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 มันเห็นกูมันเห็นกู
เฮ้ย ใครมีใครอยู่ไหนบ้างอ่ะ ฮิวให้ผมหน่อยครับ
บ้านเล็กน่าจะมีสองเครื่อง
ก้าวหลังให้ผมหน่อยครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ
อยู่ตรง เล้าหมู
อุ้ยเหี้ย
เชี่ยแล้วหมูอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่ตรงนี้เลยวะ
ตรงบนเนิน
มาอยู่กูอยู่กูใครมาเล่นทีใครมาเล่นที วิ่งฉีกมาแล้วตอนนี้วิ่งฉีกมาแล้ว เล่นไหนดีวะเล่นไหนดีวะ
กูอยู่ตรงรถเคนอ่ะกูอยู่รถเคนอ่ะโอ้มึงอยู่ไหนวะ
นี่ก็ได้
กูอยู่คนละที่กับมึงเลย
โอ้ยเฮียรถกูอยู่บ้านเล็กแล้วอ่ะ
อ๋อ กูลองไปหา
กูอยู่บ้านเล็ก
นี่นี่นะมีไหมน่ะในบ้านเล็ก
เรามานี่ดิ
ไอ้เหี้ยไม้เล่นไปแล้วเหรอ
แผ่นเดียวเองนะ เอาบ้านเล็กก็
เออ
เออกูกูเล่น
เล่นไปแล้ว
เหี้ยไม้เล่นไปแล้ว
ไปแผ่นเดียว
กูเล่นไปแผ่นเดียวเองนะ
กูเล่นแผ่นเดียวเลย
เชี่ยเล่นไปตอนไหนวะเนี่ยปั่นเลยบุญ ฮิวให้ก่อนก็ได้
ปั่นเลยปั่นเลยเร็วๆปั่นเลยเร็ว
พวกกูอยู่บ้านเล็กนะนนท์บ้านเล็กไม่มีไม้แล้วด้วย
ได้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 เล่นอยู่เล่นอยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยสัตว์เอ้ยจะเจ็ดสองซะหน่อย
ถือว่ามันเพิ่งได้คนเดียวเอง
แต่แม่งแหลกมากอะเมื่อกี้แม่งก็บิงมาไอ้เหี้ย
ไม่มันเป็นที่ฆาตกรพวกกูก็เห็นแม่งวาร์ปมาแล้ว อ๋อแฝงใกล้ๆเลยนี่หว่า
ใช่ไหม
ไกลจัดอะ
มันเดินไปเดินไปบ้านเล็กเดินบ้านเล็กเดินไปคิวเนี่ยอะไรสัตว์เดินไปถูกที่เลย
เออเอ้าเหี้ยกูวิ่งติดประตู ไอ้ภูมิช่วยหน่อย
เอาแล้วไง
เบอร์ไทม์อ่ะ
ช่วยหน่อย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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ทืบเครื่องเหรอเก่งเห็นปะ
ช่วยหน่อยแทงหลัง
น่าจะทืบมั้งไอ้เหี้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ออกมากูไม่เห็นหรอก
ชิบหายแล้วไง
เฮ้ยมันไปแล้วนะ
ปูมาเลยปูมาเลยไอ้เหี้ยภูมิโดนแล้วปะ ไอ้ท็อปท็อปมาดีกว่าไอ้ภูมิโดนไหมไอ้ภูมิไม่น่ามันน่าจะไล่ภูมิ
เออโทษที
เดี๋ยวกูวิ่งไปหาเก่ง
ไล่กู วิเจ็บกับตัวไม่
ไปทางกันเลย เลยฮิวเลยก็ได้ฮิวเลยก็ได้
ไม่รู้
โอ้โหรอบอย่างสั้น
เอา กลับมา เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาเครื่องให้เก่งไอ้เสร็จก่อน
เอาเครื่องข้างในเครื่องไหนวะเครื่องข้างในอ่ะใกล้เสร็จ
แต่อ่ะฮะ
มี
แล้ว
เครื่องไหน
เครื่องตรงนี้ด้วย
เครื่องบ้านเล็กอ่ะ
ไอ้พวกอยากพาบ้านเล็กนะ
มันไม่กระมันไม่ได้กระทืบด้วยเนี่ย
เออไม่ได้กระทืบแต่
งั้นมึงเอาเครื่องมาเลยไปเลยสองคนเดี๋ยวกูเอาเครื่องให้เก่งเมื่อกี้
ไม่รู้ตัวยังไง
มึงซ่อมเลยตรงนู้นนะเดี๋ยวกูตามไปมัน
แล้วเก่งพาวิ่งไปเนี่ยไอ้พุ่มอยู่ไหน
ได้ได้ได้
ชิบอ้าวกูอยู่บ้านใหญ่
มันตามปะเนี่ย ถ้าตามก็เล่นไปก่อนเลย
ไม่
เอาไอ้เหี้ยไปซะแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เห็นตัวอะไรอะทำไมผมเท่จังวะ
เนียปะใช่ปะเก่ง
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนียออโตมาตะ
เหี้ยผมโคตรเท่
มาแล้วจ้า ไม่ไปแล้วไปแล้ววะ
เออ
เชเช
ที่ออกขวาดีกว่าครับ
เนี่ยแม้ตรงเนี้ยมีเครื่องหนึ่ง เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วด้วยเนี่ย
เออเอาเลยปะ
มันยังเฝ้าเฝ้า
เออมึงช่วยกูก่อน
เฝ้าภูมิ
กลับมาดู
ที่ดี
กลับมาดูมันก็เดินไปแล้ว
มันน่าจะมานนนน standby เลยเมื่อกี้เก่งปั่นระเบิด
เดินทางไหน โอเคโอเคมีบนรถทางนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย
ต้องไป
นี่ภูมิอยู่ไกลจังวะเพื่อน
เดี๋ยวกูโดดเรียก
มันมันไล่ป่ะมันไล่ป่ะ
ตรงกูมีประตู
เดี๋ยวกูก้าวก้าวก่อนมาละ
มาไล่กูไล่กู
เปิด
เดี๋ยว
ไล่กู
ประตูก่อน
มันจะเดี๋ยวกูปงเฟสสองว่ะ
เปิดประตูก่อนก็ได้
เดี๋ยวกูดูประตูก่อน
อืม
โอ้ยเหี้ยกดผิดไปกดไอ้นี่
สวยเจอกันเก่ง
อืม เจอ
ฮิวไอ้ภูมิมาฮิวไอ้ภูมิก่อน
โอ้ย
ภูมิภูมิมานี่
มึงมึงมึงเปิดประตูไปเลย
เปิดไม่ได้กิ่งโดน อ๋อหรือว่าเปิดอยู่
ได้ได้ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก้าเก้าเดี๋ยวเก้าเก้าไว้ไอ้ภูมิเที่ยวตัวเองเสร็จเลย
ไอ้ภูมิมาภูมิมา ไม่ต้องกูจะเอาแต้ม
ท็อปฮิวเดี๋ยว
เข้าเข้า เดี๋ยวไปช่วยไอ้เก่งก่อนเป็นลุมไอ้เก่ง
นมอยู่บนรถถามปะ
มีมีมี
โอเค
ไอ้เก่งโดน
กูว่ามี
นอกจากมันจะยกเรื่อย
สองทีล้มใช่ไหมเก่งไม่ใช่ทีเดียวใช่ไหม
ไอ้เก่ง
กูโดนแขวน
ไม่ไม่ตอนที่มึงโดนอะไม่ใช่ทีเดียวล้มใช่ไหม
อืมไม่ใช่
ไอ้ไอ้เก่งเก่งถ้ากูอุ้มมึงแล้วอ่ะมึงบังไอ้พวกกูเลยนะมี
เอ้ย
Borrowed Time ใช่ป่ะ
เออ
ถ้ามันชูเรื่อยอ่ะมึงบังพวกกูเลย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย
ไปตามหาใครวะ
หยบกูหยบกูหยบกู
อยู่ไหนครับ
โอเคโอเคโอเค ภูมิไปเลยภูมิไปเลย
กำลังนี่อยู่
ภูมิ Borrowed Time เหมือนกัน
ออกได้ออกเลยนะ
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งมันมันหลงมันเอ้ยมันกลับมา
อยู่ฝั่งไหนวะ
วิ่งวิ่งเก่ง
มันอยู่มันอยู่มันอยู่บนเกมอยู่บนเคน
มันเห็นกูมันเห็นกูไอ้เหี้ยกูลืมประตูอยู่ฝั่งไหน
มาเลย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 
เดี๋ยวกูเปิดประตู
เออตรงนั้นน่ะเก่งวิ่งวิ่งวิ่งไปไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประตูนี้
ไปไปไป
เลยเลย
เอ๊ะ
มานี่มานี่มานี่
ประตูไหนเนี่ย
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
ประตู
บ้านเล็กบ้านเล็ก
มึงมึงเลยไปอีกเลยมึงเลยไปอีกนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไอ้เขากูเปิดแล้วนะจำได้ปะ
จำได้ไม่น่าจะจำได้มั้งเปิดเนี่ย
ยกเดี๋ยวกูเปิดอีกประตูหนึ่งก็ได้
เหี้ยกูกูหลงประตู
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูเปิดประตูนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวกูก็หลงชิบหายแล้ว
กูเจอประตูแล้วไอ้เหี้ย
อันนั้นนะเก้าเก้า
ไอ้เหี้ยประตูอยู่ไหนวะอ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหมสรุป
เปิดไปเลย
เดี๋ยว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 ไอ้กูไปเปิดประตูเก้าเก้าก่อนก็ได้
เก้าเก้าแล้วก็แล้ว
ไอ้เก่งมาฮิวก่อนมา
ไอ้เหี้ยกูอยู่บ้านเล็กกูไม่รู้ด้วยประตูอยู่ไหน
ผมว่าเปิดก่อน
เอาสักประตูนึงอ่ะมันวิ
ประตูมีสองฝั่ง
ประตูแถว
ตรงที่เก่งโดนแขวน
สองไอ้เหี้ยกูวิ่งมั่วแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ช่วยกูด้วยกูโดน
ก็ตรงมาเรื่อย อยู่ไหนวะ
เห็นแต่มาตรงนี้นะเดี๋ยวกูไปหาท็อปกัน มึงอยู่ไหนท็อปยิบวิ่งบ้านเล็กวะ
กูอยู่แถวเสือ
อ๋อมีเหี้ยล้มแล้ว
ประตูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไม่รู้ด้วย
ไอ้สัตว์ ไป
เหี้ยกูวิ่งหลงประตูกูหาประตูไม่เจอสักอันเลยอ่ะ ไอ้ตรงคนย่อนั่นประตูปะ
ไลเฟสแรกอยู่
เออตรงกูย่อเนี่ยคือประตู
โอเคโอเค
มีสองประตู
โอ้ยไม่มีบาร์บีคิวจริงด้วยไอ้เหี้ยมีบาร์บีคิว
ไอ้ภูมิช่วยไอ้ใครอยู่ข้างหลังอะช่วยเลย กูมีไดฮาร์ด
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ถ้าถ้ามึงจะออกมึงก็วิ่งมากูกูก็กูได้เปิดเลย
มีบาร์บีคิวมันเห็นมันเห็นมีบาร์บีคิวมันเห็น
ไป
เปิดประตูออกเลยก็ได้ตรงนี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 ้
เดี๋ยวบาร์บีคิวมันเห็นมันเห็นมันเห็น
ออกเลยไอ้นั่นออกเลย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ยที่หายแล้วกูหลุดนะเนี่ย
กูเปิดเลยไหมครับเปิดเลยไหม
กูโดนแล้วเนี่ยกูโดนแล้วเนี่ย เปิดเลยเกมเปิดเลยเกมมาเทให้หน่อยเปิดมาเทให้หน่อย
เกมไปเลยเปิดเลย
เร็ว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 กูโดนกูโดนกูโดน กูโดนโอ้ยเหี้ยลงต้นไม้ลงต้นไม้ ไม่ทันว่ะเก่งกันดิเก่งเก่งกันดิ โอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ย
ทำไมไม่เห็นว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราช่วยใหม่ก็ได้
กูเฟสสองไอ้เหี้ย แม่แม่มีบาร์บีคิวระวังนะมึง
อือเหี้ย อุ้ยอยู่ตรงกูเลยโอ้โหเจ็บ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เก่งพยายามวิ่งออกไปเลยเก่ง
อยู่เลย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 
มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันมัน
มันมีอีกประตูนึงตรงนี้ตรงนี้
วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยงั้น
เออได้ประตูแล้วได้ไปไป
ตาม
นะวิ่งไปเลย
เลยไปเลยไปเลยนะไปเลย
มาตามมาตามมาตามมา
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไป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 เร็วเร็ว
ตามกูมานะตามกูมานะ
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
เปิดเลยพระภูมิ
ไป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 มัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วิ่ง
เร็ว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 
วิ่งวิ่งไป
เปิดดิเปิดดิ
เออ
ไปเลยออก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 ไปเลย
ไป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 
สวย
โอ้โหลาก่อนพวกลูกกะลีไปแล้วโว้ย
รอดสี่เท่ากับรอด